โอ้ทำอย่างกับโรงงาน นี่ของอะไรเนี่ย NT เหรอ อันนี้คือคนที่ปิดทองหลังพระนะ เพราะว่า ไม่งั้นอินเทอร์เน็ตล่มก็ อาจจะไม่แพ้ขาดน้ำเลยนะ
เมื่อเวลาประมาณ 23:45 น.ค่ะ วันที่ 24 กันยายน ทางด้านนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ได้ไลฟ์สดกลางดึกค่ะ ผ่านเพจชัชชาติสิทธิพันธ์ โดยมีการระบุว่า เมื่อครู่นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้เข้ามาในพื้นที่เพื่อให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงาน ทั้งนี้หากพี่น้องประชาชนในพื้นที่ในส่วนไหนน้ำประปายังไม่มา ก็สามารถแจ้งเข้ามาได้ก่อนที่จะผ่านไปดูเจ้าหน้าที่ที่ปิดทองหลังพระค่ะ เพื่อช่วยให้ประชาชนและโรงพยาบาลมีอินเทอร์เน็ตใช้ในเวลายากลำบากซึ่งเจ้าหน้าที่ต้องนั่งต่อสายอินเทอร์เน็ตทีละเส้นนะคะ สายเคเบิลคาดว่าใช้เวลาทั้งคืน
มาไว้แล้วก็ที่ลิงก์ของ
นะ
corporate link ของโรงพยาบาลก็ขึ้นแล้วครับ
ขึ้นยังขึ้นแล้วนะสำคัญนะว่าอินเทอร์เน็ตไม่มีโรงพยาบาลก็ทำงานไม่ได้กี่โมงเสร็จวันนี้ เช้าเลยไหม นี่มันต้องต่อทีละเส้นทีละเส้นเลยเนี่ย ทีละโอ้โหนี่นะ ก็เป็นงานละเอียดไม่ใช่มีแค่งานยกหินยกอิฐนะ ทางนู้นเป็นของใครทางนู้น โอ้ถือโอกาสตัดสายไปเลยเนี่ย
มาดูเรื่องตัดน้ำพบผู้ว่าการประปา โดยเบื้องต้นบอกว่ามีน้ำค้างท่ออยู่นิดหน่อย เจ้าหน้าที่พร้อมทำงานทั้งคืนเพื่ออำนวยความสะดวกให้ประชาชนและโรงพยาบาล จากนั้นนายชัชชาติก็พูดคุยกับนางสาวสุวราทวิศรีผู้ว่าการประปานครหลวงพร้อมระบุว่าผู้ว่าการประปาเข้มแข็งมากเดินทางมาตั้งแต่เช้าเป็นเหตุที่เราไม่มีใครคาดคิดตอนเช้าที่ได้ยินข่าวนึกว่านิดเดียวแต่มาดูพบว่าไปใหญ่เธอมาจากไหนโรงพยาบาลยังมีผู้ป่วยอยู่เราตรวจสอบแล้วไม่มีอะไรเพราะมีกำแพงกันดินลึก 60 เมตรอยู่ซึ่งจุดที่ถนนทรุดพบว่ายังมีน้ำไหลอยู่ซึ่งเรื่องนี้ต้องมีการรีบแก้ไขกันอย่างเร่งด่วนได้มีการตั้งกล้องเพื่อมอนิเตอร์อยู่ตลอดส่วนสาเหตุที่เอารถกระบะขึ้นไม่ใช่เพราะหวงรถเพราะต้องการให้การทำงานเป็นไปอย่างราบรื่นส่วนตึกสน.สามเสนขยับมาประมาณ 0.004 มิลลิเมตร
ไม่เป็นไรสบายยืนเห็นชัดก่อน ยังมีน้ำไหลลงมานะครับ ถ้าดูยังมีน้ำที่ไหลลงมาอยู่เนี่ย น้ำนี่มันจะค่อยเตาะ ดินลงไปด้านล่างถ้าดูนู้นเนี่ยจะมีอีกอันนึงที่ไหลมันก็จะไหลต่อเนื่องจากด้านบนเป็นจุดที่ประปาก็ทำอยู่เมื่อกี้ฮะนะอันนี้คือน้ำที่ไหลลงมาพอไหลมาก็จะชะดิน ชะแล้วก็ มีการสไลด์ตรงจุดนั้นอย่างเงี้ยมันเป็นการน้ำที่มันชะดิน มันก็คงต้องหยุดน้ำก่อนสิ่งแรกที่เรา สั่งการเมื่อเช้าคือให้หยุดน้ำจากประปาแล้วก็ ส่วนอันหนึ่งที่เรื่องฝนตกก็เป็นกังวลฝนตกในปัญหาคือน้ำจะไหลลงมาที่หลุมนี้ก็ให้เตรียมกระสอบทรายกันน้ำไหลจากผิวแล้วก็ให้ไปบล็อกท่อระบายน้ำทั้งหมดเพราะว่าท่อระบายน้ำมันขาด ถ้าขาดปุ๊บเนี่ยมันก็จะมาลงที่บ่อนี้ทั้งหมดก็ให้ไปบล็อกท่อระบายน้ำก่อน ก็บล็อกหมดแล้วก็ไม่มีน้ำไหลลงมาถ้าเกิดฝนตกก็คงไม่ตกเพราะพื้นผิวเองนะคงไม่ได้หนักมาก แต่ว่าคงจะเคลียร์ก่อนที่ฝนตกได้นะ
จากนั้นนายชัชชาติก็ได้พามาเยี่ยมส่วนของพยาบาลในห้อง ER ค่ะ พร้อมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่พยาบาลและหมอ โดยพยาบาลระบุว่าปกติคนแน่นเลย แต่วันนี้คนไม่กล้ามา ก่อนจะระบุถึงผอ.เขตดุสิตว่ากำลังประสานการประปา ยังมีน้ำไม่ไหลอยู่บ้าง ตอนนี้นำถังน้ำวางไว้ในจุดต่างๆประมาณ 40 ถัง เบื้องต้นมีผู้ป่วยในแต่ละชุมชนประมาณ 40 คน ส่วนใหญ่ต้องการน้ำดื่ม ซึ่งมีคนเข้ามาให้บริจาคบ้าง ส่วนไฟฟ้าไม่พบปัญหา ประชาชนสามารถใช้งานได้ตามปกติ ใครที่ขาดน้ำก็ให้แจ้งกันมาได้
สวัสดีนะ สบายดีทุกคนนะไลฟ์สดอยู่ ขอบคุณมากดีนะไม่มีอะไรวันนี้คนน้อยเลยสบายเลย ปกติเยอะไหมพี่อา แน่นเลยเหรอวันนี้เลยคนไม่กล้ามา ไม่รู้ไปโรงพยาบาลไหนกัน โอเคขอบคุณนะครับทุกคนนะ นี่โรงพยาบาลของเราเองอะโรงพยาบาลของกทม พอเรียบร้อยนะ
เรียบร้อยครับผม
ผอเขต นี่ท่านผอเขตเชนชัยผอเขตดุสิตเอา แล้วก็ท่านผู้ช่วยสถานการณ์เอา ไปดูทุกบ้านยัง
ครับเช็คจากประปาล่าสุดนะครับประปา รายงานว่าน้ำยังไหลไม่เต็มที่นะครับ บางจุดก็ยังไม่ไหลบางจุดเนี่ยไหลแล้วก็เว้นแล้วก็ไหลครับประมาณตี
อ๋อเป็นต้องรีบตวงไว้ก่อน
4 ถึงตี 5ครับ
โอเค
ตอนนี้เราเอาถังน้ำไปตามชุมชนตามพื้นที่ที่น้ำไม่ไหลเลย ไปวางไว้ประมาณ 9 จุดครับรวมทั้งสวนอ้อยซึ่งมีอยู่16 ถังครับรวม 9 จุดเนี่ย30 ถัง ก็รวมแล้ว46 ถังที่ไปวางไว้
โอเค
ตามพื้นที่
แล้วน้ำเต็มเลยไหมเอาน้ำ
น้ำเต็มครับประปาตามไปด้วยครับ
โอเคแล้วผู้ป่วยในพื้นที่มีกี่คน
ครับ ผู้ป่วยจะมีผู้ป่วยติดเตียงอยู่ประมาณ10 คนในแต่ละชุมชนนะครับ ซึ่งแต่ละชุมชนเนี่ยก็ต้องการแต่น้ำแล้วก็เราก็จัดน้ำดื่มไปให้ด้วยน้ำดื่มที่บริจาคมา
เรียบร้อยนะอ๋อมีคนบริจาคมาเหรอ
ครับ มีบริจาคเยอะนี่ของประปาบริจาคมาเยอะ
อ๋อปลาก็มีน้ำดื่มได้เนาะ
ครับก็
โอเค
ใครต้องการก็เราก็ให้ได้ติดเก็บไว้ให้ครับ
โอเคต้องไอ้ฝ่ายเราต้องลงไปเดินเยอะนะ
ครับให้ขี่มอเตอร์ไซค์ครับ
ไฟพัดน่ะลงให้ละเอียดทุกครัวเรือนเลย
ครับ
ว่าเขาต้องการอะไรแล้วไฟอ่ะไฟขาดเยอะไหม
ไฟไม่มีปัญหาครับ
ไฟมาตลอดก็เหลือน้ำ
ไฟทุกพื้นที่ใช่ครับ
เพราะเราตรงไหนที่ขาดน้ำแจ้งมาเลยนะครับจะได้ส่งไปที่ท่านผอเขตก็อยู่นะไม่เป็นไรท่านผู้ช่วยนะผู้ช่วยที่เขาเป็นผู้ช่วยที่เก่งเรื่องถ้าใครอยู่ไลน์ของกทมใช่ไหมไลน์อะไรนะ ฝนตกน้ำท่วมด้วยเนี่ยสันเสริญที่ชอบ เปิดตัวได้ไหมเนี่ยเปิดหน้าได้ไหมสันเสริญเรืองฤทธิ์ใช่ไหม ที่เขาจะให้ความรู้เรื่องฝนวันนี้มาไหมฝนเอา ไม่น่ามาเขาบอกมาวันอาทิตย์ไม่เหรอ
มาเร็วแต่แล้วมี
โอเคต้องเฝ้าระวังก็ต้องรีบอุดรูก่อนอันนี้ใครเอา ผู้ช่วยเขตมี2 คนอันนี้ใคร โอเคเรียบร้อยใช่ไหมนี่ฝ่ายอะไรจ๊ะเศรษฐกิจ
แล้วไปโยธา
เอาระบายโยธาเรียบร้อยนะโอเคนี่ใครพวกเรา โอเคอ่ะ ติดเก็บข้อมูลให้ดีนะโอเคก็ต้องลงไปในพื้นที่
ครับ
และคนที่มีบ้านหาบ้านมีกี่คน
ตอนนี้มีศูนย์พักคอยเรามี3คนครับ
แล้วโรงแรมล่ะ
โรงแรมไป2คนครับคือทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวทางรฟม.เขารับผิดชอบ
โอเค ใช่ใช่แต่ว่าต้องหาให้เจอไง นะก็ไปตั้งเพราะไม่อยู่มุมเดียวอ่ะไอ้มุมนั่นใช่ไหมโอเค ลงชาวบ้านละเอียดนะหน้าที่เราตรงนี้เป็นหน้าที่รฟม.เราต้องไปลงชุมชน ทุกชุมชนเลยนะ โอเคขอบคุณมากขอบคุณมาก แล้วอาหารการกินมีไหมเนี่ย
มีครับ
แล้วชาวบ้านเขามีข้าวกินกันไหมเขาไม่มีน้ำเขาข้าวเลยนะ ชาวบ้านอ่ะลองดูนะมีข้าวส่งมาด้วยนะ
มีครับมีครับ ครับมีครับ
โอเคขอบคุณนะครับ